วัฒนธรรมประจำชาติ เอกราช เอกลักษณ์ เอกศักดิ์ศรี เป็นคันช่องส่องความงามและความดี
เปรียบศิลปวัฒนธรรมดังคันฉ่องและโคมฉายที่สะท้อนและส่องผ่านตัวตนของคนในชาติผ่านบทกวี
เป็นโคมฉาย ช่วยชี้ วิถีชน
วิถีไทย งานประพันธ์จากปลายปากกาของนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไม่เพียงสื่อความหมายได้อย่างลึกซึ้ง หากยังโดดเด่นด้วยฉันทลักษณ์บทกวีแบบไทย จึงได้รับเลือกจากโครงการ Path of Visionaries of the World ให้สลักวรรคสุดท้ายของกลอนบทนี้ ลงแผ่นหินบนทางเท้าถนนฟรีดิสเตาเซอร์ ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
คำว่าศิลปวัฒนธรรมนั้นหมายถึงชีวิตจิตใจ คือวัฒนธรรมหมายถึงวิถีชีวิต ส่วนศิลปะนั้นเป็นวิถีของจิตใจ ฉะนั้นศิลปวัฒนธรรมก็คือชีวิตจิตใจของของสังคมของคนของประชาชนนั่นเอง งานงานศิลปวัฒนธรรมมันจึงเป็นจิตวิญญาณ ที่เป็นหลักของคนของประเทศของสังคมด้วย ผมก็เลยเขียนบทนี้ขึ้นมา
Path of Visionaries of the World เป็นโครงการศิลปะจัดแสดงในที่สาธารณะ ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยรวบรวมวาทะของบุคคลสำคัญของแต่ละประเทศ เช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แอนตวนเดอแซงเต็กซูเปครี และมหาตมะคานธี จารึกบนแผ่นหินบนทางเท้าของถนนฟรีดิสเตาเซอร์ ซึ่งเป็นถนนสำคัญในกรุงเบอร์ลินตั้งแต่อดีต เพราะเป็นที่ตั้งของเช็คพอยต์ชาลี หรือจุดควบคุมการข้ามแดนระหว่างเบอร์ลินตะวันออกและตะวันตก ซึ่งถูกแบ่งโดยกำแพงเบอร์ลิน แม้ปัจจุบันฟรีดิสเตาเซอร์จะกลายเป็นย่านธุรกิจที่มีคนพลุกพล่าน แต่การนำคำคมจากบุคคลสำคัญทั่วโลกมารวมกันบนถนนเส้นนี้ ก็ทำให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาได้หยุดสังเกต และฉุกคิดถึงสิ่งรอบตัวผ่านวาทะของตัวแทนของแต่ละประเทศ
Each nation has its own cultural identity, has its own
นอร์แบร์ตชปิส ผู้อำนวยการสถาบัน
um, range of uh, intellectuals.
เกอเทประเทศไทยบอกว่าแต่ละประเทศล้วนมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและปัญญา การนำวาทะบุคคลสำคัญของแต่ละประเทศ มาไว้บนถนนที่มีความสำคัญเส้นนี้ ก็ถือเป็นการรวบรวมมรดกทางปัญญาของคนทั้งโลก
ก็ถือว่าเอาความคิดมากกว่าที่จะเอาบุคคลนะ ความคิดของของของที่มันเป็นอมตะนะ แม้คนที่ตายไปแล้วเขาก็ยังยกมา แล้วก็ถ้าคนไม่รู้เรื่องกลอนไทยนะ ยากที่จะเห็นว่ามันมันมีความไพเราะตรงไหน แปลเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาต่างชาติ ผมก็ได้แต่ความหมาย แต่มันไม่ได้รสของคำ แต่ว่าทำไมเขาจึงมาเห็น อันนี้เป็นเรื่องน่าทึ่ง แสดงว่าเขาดูอะไรลึกอยู่พอสมควร เข้าใจถึงมิติของภาษาของของสัจธรรมที่มันดำรงอยู่อะไรเงี้ย
บทกวีวิถีไทยจะถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษและเยอรมัน ก่อนนำมาจารึกลงบนแผ่นหิน บนทางเท้าถนนฟรีดิสเตาเซอร์ โดยนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์จะเดินทางไปส่งมอบบทกวี